ที่ตลาดนัดพงศิริ ริมถนนสายด่านขุนทด บำเหน็จณรงค์บรรยากาศวันนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มาเลือกซื้อต้นไม้ ในวันวิสาขบูชา และวันต้นไม้แห่งชาติ โดยเฉพาะที่โซนลาดต้นไม้ ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก จากประชาชนทั่วไป ภายในตลาดคุณจะพบกับความหลากหลายของต้นไม้ทั้งไม้ผลไม้ดอก และไม้ประดับ ซึ่งนับเป็นวันสำคัญที่เป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่รักการปลูกต้นไม้ และการตกแต่งบ้าน วันนี้ที่ตลาดนัดพงศิริ หลายร้านค้ามากมาย ได้เข้ามาร่วมขายสินค้าของตน เป็นจำนวนรวมกว่า 100 ร้าน โดยมีทั้งเสื้อผ้าอาหารและของเบตเตอร์เล็ตที่นับว่าเป็นตลาดนัด ที่มีความคล้ายคลึงกับตลาดคนเดินตลอดถนนที่จะพบกันในช่วงเช้าของวันทำการ ในส่วนของตลาดต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าตลาดก็เป็นจุดที่คนมาเยอะมาก โดยที่คนมาจากทุกภาคทั่วไป เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา และวันต้นไม้แห่งชาติ ทำให้มีคนมาเลือกซื้อต้นไม้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีการเวียนเทียนให้มีต้นไม้ปลูกอย่างน้อยคนละหนึ่งต้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงสีสันด้วยต้นไม้ ซึ่งเป็นธรรมชาติของวันนี้ที่มีความสำคัญอย่างมาก สำหรับการขายต้นไม้ในตลาดนัดพงศิริในวันนี้บางร้าน ก็ได้มีการเกลี้ยงร้าน เนื่องจากมีจำนวนต้นไม้มากเกินไปและมีคนซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยมีคนนำต้นไม้ไปใส่รถตุ๊กหรือรถบรรทุกกระบะเพื่อนำกลับบ้าน ซึ่งมีความหลากหลายของต้นไม้ทั้งมะม่วงทุเรียนและอื่นๆ ซึ่งเป็นไม้ผลและไม้ประดับต่างๆ ที่มีการขายในราคาที่เข้าถึงง่าย และเหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคทั่วไป ทั้งนี้เนื่องจากมีเมฆฝนครึ้มตกลงมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ จึงเหมาะแก่การปลูกต้นไม้อย่างยิ่ง